สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมินะวันนี้เนี่ยทาง Free Fire ก็ได้อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือนี่เลยทุกคนเป็นของทาง Lucky Royale นะครับ นี่เลยทุกคนผจญภัยสุดซ่าออกล่าสัตว์ในสมรภูมิเดือดนะครับทุกคนก็คือให้เราสุ่มเนี่ยทุกคนให้ได้พิมพ์เขียวนะครับแล้วก็ลูกแก้วนะครับเมื่อเราได้ตามที่กำหนดแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมที่พี่แลกไปก็เป็นเจ็ดลูกแก้วแล้วก็สามพิมพ์เขียวนะครับก็สามารถมาแลกได้เลยนะครับทุกคนนี่ในช่องก็บอกไหนแล้วก็สามารถมาแลกได้เลยนะครับกิจกรรมเนี่ยมีถึงวันที่สิบเจ็ดเดือนหน้าเลยนะแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับก็คือนี่เลยทุกคนนักรบต่างแดนนั่นเองนะครับแล้วก็การกลับมาของหัวขาวนะครับไปเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับเอาแบบรัวๆเลยแล้วกันเดี๋ยวผมมีสูตรนะทุกคนก็ปิดแอนิเมชันก่อนเลยอย่างแรกแล้วก็กดพิเศษ แล้วก็สิบครั้ง <laughs> เฮ้ย เก้าเก้าเพชรโอ้โหโคตรคุ้ม ทุกคนดูดิเก้าเก้าเพชรสองอันเลย ก็พิเศษอีกหนึ่งครั้ง สิบครั้ง เอ้ยแต่ยังไงเราก็คุ้มอยู่ดีนะเพราะเราเนี่ยได้นี่มาแล้วนะ ไอเพชรอะ เฮ้ยได้เลยทุกคน เฮ้ย โอ้ยได้เพชรด้วยทุกคนดูอ่ะแล้วก็ได้เพชรด้วยนะ เออแล้วก็ได้เพชรได้เพชรสองอันเลย เฮ้ย หมดไปกี่เพชรเองเนี่ย ร้อยเพชร สี่ร้อยหกร้อยแปดร้อยเพชรได้ชุดเลยแล้วก็ได้เพชรกลับมาด้วยก็คือแบบโอ้โหคุ้มมากเลย โอ้โห ได้เก้าเก้าเพชรสี่รอบเฮ้ย บ้าบอโอ้โหโคตรคุ้มนะครับก็ถือว่าวันนี้นะเราไม่เกลือแล้วทุกคนยังไงแล้วก็คุ้มนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะกิจกรรมเนี่ยมีถึงวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมเท่านั้นนะครับแล้วก็อัปเดตต่อมานะครับก็คือนี่เลยทุกคน เป็นท่าเต้นใหม่ของมูนี่นั่นเองนะครับทุกคนนี่ก็มาขายแค่เก้าสิบเก้าเพชรเองนะครับนี่แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือนี่เลยคิวใส่เต็มเน้นๆนะครับทุกคนเมื่อเราสังหารครบตามจำนวนที่กำหนดให้เนี่ยเราก็ได้รับของพวกนี้ไปเลยนะครับนี่ก็เป็นบัตรที่ผมรีวิวไปเมื่อคลิปก่อนนะครับทุกคนก็คือบัตรสร้างห้องคู่หูตัวกวนนั่นเองนะครับทุกคนนี่แค่เราคิวให้ครบเนี่ยสามสิบคิวเราก็ได้หนึ่งใบแล้วก็สี่สิบคิวเราก็ได้หนึ่งใบแล้วก็ห้าสิบคิวเนี่ยเราก็ได้หนึ่งใบแล้วก็ได้ระเบิดเท่ๆแบบนี้ไปด้วยนะครับนี่กิจกรรมเนี่ยมีถึงวันที่ยี่สิบสี่เท่านั้นนะครับอย่าลืมไป คิวกันด้วยนะคิวกันเยอะๆล่ะก็ก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะครับโอเคไปเราไปดูคลิปกันเลย
โอ้สเก็ตบอร์ดโคตร noob เลยอะ มันเป็นไหนไปสะพานเปล่า สะพานสะพานมันถึงหลังเราอะ พกดูด้วยดีกว่า เฮ้ยมันเพิ่งโดดเลยเนี่ยเพิ่งโดดมาตัวหนึ่งมันโดดมาล่างอะมันมันโดดไม่ถึงอะ นี่ไง ดาวหนึ่ง หมดทีมนึงอะ ที่มีสไนป์วะ ก็ตามตรงนี้นึงอะ อยู่ในศพอะศพมันตัวนั้น เป็นไงเขาทำวงฟ้าได้เปล่า นี่นี่นี่อยู่ตรงเนี้ยตรงไหนวะนี่นี่ตรงนี้ ตอนนี้เขาทำเนี่ย ไม่มีไม่มีว่าลบ ไม่คนไม่ไม่มีคนลงหรอ ดาวดาวดาว เฮ้ยหลังมาหลังมาแต่ว่าไม่มี เฮ้ยวิ่งหนีผู้หญิงคือมีตัวนึงแม่ที่แม่ที่ที่มันย่อกับเรานะ มันเป็นเกงเป็นอะไรอะ ไปที่ฝั่งชุบอะ ไม่ เขามาเป็นคู่ดิ เฮ้ยมีหลังเรามีตัว เป็นไงจุดนี้เข้าทำเปล่า เฮ้ยสองตัว ไปครับ ทีเดียวครับเดี๋ยว จังหวะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยตัวหนึ่ง มันหายไปไหนแล้ววะ นี่นี่นี่ข้างหน้าเนี่ยหนองชาเขียวไปเนี่ย เห็นปะ เขียวไปทั้งตัว ตอนนี้เข้าทับแล้ว แล้วมันเอาปืนมาสวนนะ แล้วมันไม่ยินเราได้วะ มันใส่หูฟังป่ะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีตัวโดดบนหลังคาแล้วเนี่ย ยีด ต้องเราต้อง เกือบเลี้ยวเกือบชุบเลี้ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชุบก่อน ไอ้ว่าเหลือง ไอ้ว่าเหลือง โรงงานบนหลังคามีตัวด้วยเนี่ย ในโดนตัวหนึ่งที่ระบอดอ่ะที่ชุบอ่ะเฮ้ยเห็นปะ ข้างนอกอ่ะตรงกลางนั่นน่ะ ข้างหลังครับคุณคิวมีคุณเห็นเปล่า ไหนมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยนี่ไง เดี๋ยวต้องวิ่งขึ้นปากคอแต่เราอ่ะ อ่าอยู่ไหนครับ เฮ้ยเห็นปะดักคนละฝั่ง เฮ้ยอะไร โอ้ นิดเดียวกันนะ เฮ้ยใครข้างหลังเรา เอ้านี่ไงมันมันเกิดมาแล้วเนี่ยเกิดมาสองรอบแล้วเนี่ย ใช่ใช่ อีกตัวน่าตัวอีกตัว โดนหนึ่ง เฮ้ยไม่ใช่ ดูไหมไม่พูดชอบครับว่าต้องจากครับ ครับ เดี๋ยวกันดู เรื่องมันถึงเหรอ